สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กับพบพ้อกันคือเก่าครับกับช่องพลโคควายครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ ตลาดศรีธาตุนะครับเนาะตลาดศรีธาตุนะครับบรรยากาศแรงๆของวันที่ 15 ธันวาคม 2564ครับพี่น้องครับ ผมพามาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายนะครับช่วงแรงๆนะพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนหลายพี่น้องสิเห็นช่วง เช้านะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีก เวลาหนึ่งนะครับอีก คือว่าอีกเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับเนาะอีกแบบหนึ่งนะครับ การซื้อขายช่วงยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตลาดจะเปิดเป็นมื้อเช้าครับตลาดจะเปิดมื้อเช้านะครับเนาะตอนมื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆก็มีควายเข้ามาแล้วนะครับเนาะวันนี้มื้อนี้เนาะครับเนาะ ช่วงมื้อเช้าก็จะมีนะครับเนาะจะมีอีกนะครับตอนช่วงแลงๆนี่มันจะมีครับเข้ามาคือกันนะครับช่วงแลง บางเที่ยก็อาจจะเป็นนะครับมื้อแลงนี่ราคาจะถูกกว่าเด้อครับพี่น้องเด้อบางเที่ยนะครับเนาะบางตัวนะครับพี่น้อง นะครับ บางคนนายฮ้อยเพิ่นก็สิมาซื้อนะครับช่วงยามมื้อแลงนะครับพี่น้องเนาะ ซื้อช่วงมื้อแลงนะครับเพื่อจะได้ไปขายในช่วงเช้านะครับ ก็หลายเด้อพี่น้องเด้อควายหลายนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ช่วงแลงๆนะพี่น้องประมาณ 5-6 โมงนะพี่น้องครับนะครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับย่างเลาะเบิ่งนะพี่น้องเนาะ โอ้ฝุ่นหลายแฮง
นี่ อันนั้นไม่เอาเลยไปซื้อขนมพร้อม
นะครับ มื้อเช้าก็สิมีอีกเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อเช้านะครับเนาะมื้อเช้าวันที่16นะครับ16นะครับ ตลาดนัดสิมีนะครับเนาะมื้อเช้าวันพฤหัสเนาะครับเนาะมื้อเช้าแต่มื้อนี้ก็ มื้อนี้วันพุธวันที่10 15นี่ก็เข้ามาแล้วครับมาแล้วช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายๆแลงๆนะครับเนาะ ก็สิมีควายเข้ามานะครับ พี่น้องท่านใดถ้าสนใจนะครับเนาะอยากมาเบิ่งมาชมก็มาได้นะครับเด้อพี่น้องนะครับช่วงยามมื้อแลงนะครับของวันพุธนะครับยามมื้อแลงของวันพุธ แล้วก็ สิมีขายอีกมื้อเช้าของวันพฤหัสเนาะครับเนาะ พุธพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าช่วงยามมื้อแลงนี่ เพิ่นสิซื้อไว้นะครับซื้อไว้จะขายมื้อเช้านะครับ พี่น้องเบิ่งควายนะครับเนาะ นี่ตัวนี้พี่น้องเด้อ หาเบิ่ง ถือราคาโอ้เพิ่นบ่ค่อยอยู่นำควายบางที เป็นการซื้อขายเนาะครับเนาะ โอ้ยฝุ่นหลายแฮงครับพี่น้องย่างไปไป นี่ครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการซื้อขายนะพี่น้องเนาะนี่ครับวันพุธยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อวันพุธยามมื้อแลงก็จะมีนะครับเนาะ ทุกวันพุธยามมื้อแลงเด้อพี่น้องแล้วก็วันพฤหัสเพิ่นก็จะเปิดขายอีกครับ โอ้ ย่างเบิ่งจากแม่ก่อนเบิ่งราคาจากแม่ มาใส่จำตัวนี้
ครับ
จักบาทละตัวนี้ ว่าไป
มา
ว่าไปเท่าไหร่ละนี่
ผมว่า4,000 กว่าครับ
สี่กว่าเนาะ
ครับ
ตัวจังสี่นะครับน้อง40กว่าครับ40,000กว่าเด้อพี่น้องเด้อรุ่นนี้
มัน
มันติ
แม่มัน
แม่มัน
ครับ
ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับใกล้ออกครับ
40,000กว่าติ เอาเลยติตัวนี้เลยจังได
อืม
เอาเลยติเลย
ให้ต่ออยู่ครับ
<laughs> แม่มันติ
มาที่มาครับ
40,000กว่านะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับน้อง40,000กว่าสูงประมาณ100ถึง 130 บ่
แล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
120กว่า120กว่าเนาะสูงประมาณถึง130บ่เนาะ
ไม่ถึงก็
สูสีเนาะ120กว่าเนาะ
30
130ได้อยู่เนาะ130ได้อยู่
เยอะไป
แม่มันติ
ถึงแล้ว
ซึ่งแล้วเรียบร้อย ซึ่งสิมันอยู่เนาะ มึงทางอ้วนอยู่เลย โอ้ควายใหญ่อยู่ควายงามจังพุ่นเนาะ อ๋อใหญ่อยู่140กว่าไปเลย รุ่นนี้เท่าไหร่ครับพี่นี่แม่ลูก
350,000ครับ
350,000แม่ลูกรุ่นนี้ครับ350,000นะครับเนาะรุ่นนี้ครับ350,000นะครับ สูง140กว่า เพิ่นกำลังยากเนาะครับก็ไปรบกวนบ่ได้เพราะว่าช่วง เพิ่นกำลัง เอาควายลงนะครับเนาะมันเป็นบรรยากาศเพิ่นเอาควายลงอยู่นะครับพี่น้อง ขึ้นหลายแฮง ผมอาจสิบ่ได้ถามละเอียดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศมากกว่าเนาะครับ บรรยากาศการซื้อขายตอนแลงเนาะครับ ของวันพุธนะครับที่ตลาดศรีธาตุเด้อพี่น้องเด้อตลาดศรีธาตุ นะครับพี่น้องท่านใดสนใจกลับมานะครับมาเบิ่งมาชมได้นะครับเนาะวันพุธนะครับตอนแลงนะครับ แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็สิมีขายอีกเด้อพี่น้องเด้อสิมีการซื้อขายอีกนะครับ ก็สินำเสนอ ในช่วงแบบนี้นะครับให้เบิ่งน้องเบิ่งว่าอันนำเสนอ นะครับ นำเสนอพี่น้องเบิ่งว่าช่วงแลงๆจั่งซี้เพิ่นก็มีการซื้อขายเด้อพี่น้องเด้อวันพุธนะครับ โอ้ควายงามเลย ถ่ายบ่ทันควายงาม โอ้มืดก่อนเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับแม่รุ่นนี้นะครับน้องรุ่นแม่รุ่นนี้ก็ประมาณ85ได้ครับน้องเด้อ85,000นะครับนี่ ลูกผู้นะครับ <coughs> นะครับลูกผู้นะครับ มันก็สิเปิดราคาประมาณ85,000เด้อพี่น้องเด้อแม่สูงประมาณ130นี่แหละครับ130ได้ครับ เป็นแม่ลูกนะครับแม่ลูกคันแบบรุ่นนี้ก็สิประมาณ85,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับราคามันเปิดไว้เนาะครับ นอนแล้ว พี่น้องฟังนี้ก็มีนะครับ บรรยากาศครับพระอาทิตย์ตกนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นคันแม่นมีเวลาก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกช่วงเช้าเนาะครับ อันนี้ผมให้เบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะครับ เน้นเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อการซื้อขายเนาะครับ พี่น้องมาฟังมีเพิ่น ตลาดศรีธาตุนะครับใหญ่ครับตลาดใหญ่ขนาดใหญ่นะครับเนาะ น้องท่านใดสนใจมาเบิ่งนะครับมาเบิ่งตัวจริงนะพี่น้องเด้อเนี่ยเบิ่งตัวจริงนะครับ มาเบิ่งตัวจริงมาต่อรองนะครับเนาะ หรือถ้าบรรยากาศให้เบิ่งซื่อเนาะครับเนาะ เห็นมันเนาะครับมืดแล้ว
ผมมันทับได้ 3 เดือนแล้วก็ไปตีได้
นะครับ นี่ครับแม่รุ่นนี้
ก็ซื้อมาเชียงซื้อ ไปเบิ่งตลาดมันเป็นยังไง
นะครับแม่รุ่นนี้ก็จะมัน50,000กว่านะครับเนาะ50,000กว่านะครับสูง
จ้าปั่นแล้ว
130กว่านะครับแม่รุ่นนี้ มันเปิดไว้
ไปรถเอา
นะครับเปิดไป
เจ้ามักเท่าไรก็ให้มันเจ้ามาวนตะเวน
<laughs> นี่ไทยนะครับ
พอบ่เฮีย ฝนตกตกไปอีหยังข่อยก็บ่ได้ตัวได้ต้ม
เปิดไป 50,000กว่าได้พี่น้องเด้อรุ่นนี้นะครับเด้อพี่น้องนี่ใหญ่ๆสิ
ไอ้คือเก่า
ทรงใหญ่
ไว้มันดีอยู่เนาะสายเลือดมันก็ได้
ทรงใหญ่ใหญ่ยาวได้พี่น้องเด้อนี่
มันใหญ่มันยาวหมด
ครับ พูดนะฝั่งนี้ก็มีครับ
มันต้มมันตัวคนออกไปหากิน
ฝั่งพุ่นจะเป็นงัวได้พี่น้องเด้อ
30แล้วบ่เนาะพ่อ อ๋อพ่อ
งัวกำลังมาครับงัวกำลังมานะครับกำลังเข้ามาแล้วงัวกำลังเข้ามาแล้วตอนเย็นๆเนาะครับ
นอนอยู่ตลาด
บางโตสิได้ถึกเด้อพี่น้องเด้อขึ้นมายามมื้อแลงช่วงจังซี่นะครับเนาะวันพุธนะครับ นะครับ คุณครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ ยามมื้อแลงเพิ่นก็สินอนนี่นะครับนอนอยู่นี่ครับนอนอยู่ที่นี่นะครับนอนอยู่ตลาดนะครับมื้อเช้าเพิ่นก็สิขายต่อนะครับเนาะ เพิ่นก็สิขายกันต่อนะครับ เพิ่นสิกินสินอนอยู่นี่นะครับมื้อเช้าเพิ่นก็หาซื้อต่ออีกนะครับ ฝั่งนั้นก็สิเป็น พู้นน่ะหลายอยู่ครับ ได้จากตัวไปน่ะ คือบ่ แพงบ่แพงเนาะ คือแพงตัว โอ้โหไว้แพงเลยครับพี่น้องครับ ราคายังสูงอยู่ <laughs> ราคายังสูงอยู่นะครับ ราคายังแพงอยู่เด้อพี่น้องเด้อควาย <laughs> นะครับ เลี้ยงใส่อยากเลี้ยงใส่แม่ลูกกับโอ้โหราคาสูงมากนะครับ <laughs> สูงอยู่ครับ นะครับ สำหรับคนเสียไปขายตัวครับลำบากนะครับกันสูงหลาย <laughs> ถือว่าก็ เป็นช่วง นี้ถือว่ามาดีครับควายราคาสูงนะครับพี่น้องครับเอาควายงามเพิ่นไปไสเนาะควายงามเพิ่น ว่าสิมาถ่ายควายงามเพิ่นซะดอก สิเข้ามาเรื่อยๆเด้อครับเด้อพี่น้องยามมื้อแลงจังซี่ครับควายสิเข้ามาเรื่อยๆครับ เราก็สามารถนี่ครับเข้ามาเรื่อยๆครับ เอามานะครับ ให้น้องท่านใดอยากมาเบิ่งช่วงยามมื้อแลงนะครับเข้ามาเบิ่งได้วันพุธทุกวันพุธเด้อพี่น้องยามมื้อแลงครับ จะบ่ายๆเพิ่นก็เข้ามา ครับมื้อเช้าก็มีอีกครับมื้อเช้าก็มีอีกเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้าวันพฤหัสก็ซื้อขายกันอีกนะครับ
เอาเยอะสนุกโทษเนี่ยไปเลย
ไปถ่ายเบิ่งงามๆเพิ่น ถ่ายตัวงาม ไปเบิ่งอยู่ไปเบิ่งบ่ นี่งามๆเด้อพี่น้อง โอ้เห็นมาแล้ว แม่นตัว พี่นะครับจะมีครับ ซื้อขายจนค่ำเลยพี่น้องเด้อซื้อขายเบิดคืนครับมื้อนี้ครับ สวยงาม เพิ่งถ่ายอีกมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อถ่ายอีกมื้ออื่นเช้านะครับ ช่วงอื่นเช้าอีกช่วงหนึ่ง กำลังกินนมอยู่
ให้ถึงที่สุดเลย
140ครับ ฝุ่นหลายแฮง รถเพิ่นจอดเต็ม หัวมันยามมื้อแลงแล้วเพิ่นก็สินั่นแล้วนอนแล้วไฟก็สินอนแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะถ้ามื้ออื่นถ้ามีเวลาก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ สิสอบถามราคานะครับเนาะมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นก็จะสอบถามให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบราคาเบิ่งเนาะมื้ออื่นเด้อนะครับ นี่มาเลี้ยงเพิ่นสิเร่งซื้อขายกันเนาะครับก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเพิ่นต่อรองกันเนาะครับเนาะ ต้องไปรบกวนหลายก็ย้านเพิ่น รำคาญ <laughs> นะครับ เพราะเพิ่นจะมาเลี้ยงนี่เขาเร่งซื้อขายกันนะครับเพื่อจะเอาไปขายมื้ออื่นเช้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อไปนะครับเนาะพี่น้องครับ คลิปนี้ ก็คงจะต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ